สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะอ่าวันนี้เรื่องที่สี่ คุณครูจะมาสอนเรื่องส่วนประกอบของพืชค่ะ อ่าพืชก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะ ก็เหมือนคนกับสัตว์นั่นเองค่ะซึ่งจะต้องมีอวัยวะเหมือนกันนะคะ ถึงจะดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะส่วนประกอบของพืชจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะได้มารู้กันในคลิปนี้ค่ะ อ่างั้นเราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ โครงสร้างภายนอกของพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับคนและสัตว์ค่ะ และจะมีลักษณะโครงสร้างที่แตกต่างกันไปจากคนกับสัตว์ ลักษณะโครงสร้างภายนอกของพืช จะประกอบไปด้วย ลำต้น ราก ผล ใบ และดอกค่ะ ส่วนประกอบของพืช หนึ่ง ราก สอง ลำต้น สาม ใบ สี่ ดอก ห้า ผล ส่วนประกอบของพืช และก็หน้าที่ของส่วนประกอบของพืชนะคะ หนึ่ง ราก รากทำหน้าที่ในการยึดติด กับพื้นดิน ดูดน้ำ ดูดแร่ธาตุ และสารอาหารที่อยู่ในดินค่ะ สอง ลำต้น ลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่ง ก้าน ใบ เพื่อให้พบกับแสงแดด และยังลำเลียงแร่ธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นด้วยค่ะ สาม ใบ ใบจะมีลักษณะเป็นสีเขียว ทำหน้าที่ในการสร้างอาหาร คายน้ำ และยังทำหน้าที่ในการหายใจ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจน และคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั่นเองค่ะ สี่ ดอก ดอกเป็นส่วนประกอบสำคัญของพืชนะคะ และจะมีขนาด สีที่แตกต่างกันออกไป ตามชนิดของพืช มีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ดอกเมื่อเจริญเติบโตแล้วก็จะกลายเป็นผลต่อไปค่ะ ห้า ผล ผลจะเจริญเติบโตออกมาจากดอก ผลจะมีเมล็ด และเมล็ดในผลนั้นก็สามารถนำไปขยายพันธุ์เป็นต้นพืชต่อๆไปได้ค่ะ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง หน้าที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก หกสิบสี่ และ หกสิบห้า ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน รู้จักกันแล้วยังเอ่ย ส่วนประกอบของพืช มีอะไรบ้าง และจำกันได้หรือยังคะ อ่า น้องๆอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ สามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ อ่า เหมือนเดิม แบบฝึกหัด คุณครูก็จะใส่ไว้ท้ายวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ น้องๆอย่าลืมไปฝึกทำ ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ